ทำการหลอกลวงเหยื่อด้วยการใช้วิธีแชร์ลูกโซ่เนี่ยทำให้ผู้เสียหายนะ 30,000 กว่ารายนะครับรวมค่าเสียหาย 18,000 ล้านบาท คนแรกชื่อว่าอเดล
ครับ
สปิเซเดอร์คนนี้ ตั้งฉายาให้เป็นมารดาธุรกิจแชร์ลูกโซ่เลยนะครับถือว่าเป็นเคสแรกที่มีการจดบันทึกว่ามีคดีนี้เกิดขึ้นในโลกนะครับ นี่คือครั้งแรกนะอาจจะมีก่อนหน้านี้นะอาจจะมีแต่ว่ามีการจดบันทึกไว้เคยมีการบันทึกไว้ในนิยายในช่วงกลางศตวรรษที่ 19 แต่อันเนี้ยเคสเนี้ยของอเดล สปิเซเดอร์เนี่ยเป็นครั้งแรกที่มีการจับกลุ่มคนที่ใช้ธุรกิจแบบแชร์ลูกโซ่จนเกิดผู้เสียหายจำนวนมากนั่นเองนะเดี๋ยวเราไปดูว่าทำไมการแชร์ลูกโซ่ถึงเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมายนะนี่ตัวอย่างเป็นเหมือนว่าพีระมิดนั่นเองคนที่อยู่บนสุดก็คือคนที่เริ่มนั่นเองแล้วก็ต่อมาก็หาเหยื่อไปเรื่อยๆเหยื่อไปเรื่อยๆคำถามคือไอ้ธุรกิจแบบนี้จริงๆแล้ว มันสามารถประสบความสำเร็จได้ไหมนะคือถ้าดูในหลักปฏิบัติและหลักทฤษฎีอะ ยังไงมันก็ไม่มีทางจะยั่งยืนแน่นอนหลักปฏิบัติเนี่ย เราจะทำยังไงให้เครือข่ายเยอะๆให้ได้เพราะรูปแบบธุรกิจเนี้ยก็คือไม่มีสินค้าอะไรเลยนะครับ รายได้ทั้งหมดเนี่ยมาจากการหาเหยื่อรายใหม่ไปเรื่อยๆเพื่อจะสร้างเป็นฐานพีระมิดไปเรื่อยๆนั่นเองนะ อย่างมากอ่ะก็ไปไม่กี่ปีหรอกพอลูกโซ่เนี่ยขาดเมื่อไหร่เนี่ยรายได้ก็หยุดทันทีนะส่วนใหญ่ก็จะไม่กี่ปีนะแต่เนี่ยเขาลองให้เป็นทฤษฎีเลยสมมติคนที่เผยแพร่ลัทธิเนี่ยมันคนเชื่อจริงๆแล้วคนเชื่อทั้งโลกเนี่ยมันจะไปหยุดที่ตรงไหนนะอย่างเช่นตอนแรกเนี่ยมี1คนเป็น6คนเป็นหลักสิบหลักร้อยหลักพันหลักหมื่นหลักแสนหลักล้าน10ล้าน ร้อยล้านพันล้าน จนถึงอันล่างสุดเนี่ยคือฐานพีระมิดคือ 13,000 ล้านซึ่ง ประชากรโลกมันไม่ถึงขนาดนั้นไงสุดท้ายแล้ว
อืม
มันก็ไม่สามารถหาฐานพีระมิดได้กว้างไปกว่านี้อีกนะ
ครับ
จะไปเอามนุษย์ต่างดาวเดี๋ยวก็ต้องหมดอยู่ดีนะครับคือมันไม่มีอะไรที่ยั่งยืนเลยสำหรับการสร้างเครือข่ายธุรกิจแชร์ลูกโซ่แบบนี้นะดังนั้นไม่ว่าจะทางปฏิบัติหรือทางทฤษฎียังไงนะครับ สุดท้ายแล้วเครือข่ายนี้ก็ต้องล่มสลายสักวันนะครับนี่คือตัวอย่างของแชร์ลูกโซ่ที่มันไม่มีทางจะสร้างรายได้ที่ยั่งยืนแน่นอน ส่วนผู้ก่อการคนแรกที่ได้รับการจารึกว่าสร้างอาชญากรรมคดีแชร์ลูกโซ่คือเธอคนนี้อเดล สปิเซเดอร์นะครับเนี่ยเป็นชาวเยอรมันนะครับ เธอทำการหลอกลวงเหยื่อด้วยการใช้วิธีแชร์ลูกโซ่เนี่ยระยะเวลา 4 ปีนะครับ ทำให้ผู้เสียหายนะ 30,000 กว่ารายนะครับรวมค่าเสียหายเป็นเงินในปัจจุบันเนี่ย 18,000 ล้านบาทนี่ก็เยอะกว่าคดี The Icon ในปัจจุบันนี้อีกนะ นี่ใช้เวลาแค่4
โอ้โฮ
ปีนะครับ ของ The Icon ตอนนี้ประเมินอยู่ตัวเลขยังไม่นิ่งประมาณตอนนี้หลักหมื่นแล้วตอนแรกเป็นหลักพันล้านบาทตอนนี้หลักหมื่นแต่ไม่รู้จะไปอยู่ที่ไหนอาจจะเป็น
ครับ
20,000 30,000 ไม่รู้แต่เนี่ยของอเดลเนี่ยนะบอสอเดลคนเนี้ย 18,000 ล้านบาทนะคิดเป็นค่าเงินในปัจจุบัน ต้องไปดูว่าที่มาว่าเธอทำไมถึงผันตัวมาเป็นบอสใหญ่นะครับ คือต้องบอกว่าเคสของเธอก็มีอะไรคล้ายๆเคสดิไอคอนในปัจจุบันนะเธอเองเนี่ยอดีตเป็นนักแสดงด้วยนะครับเธอเติบโตมาในครอบครัวที่เป็นนักแสดงคุณแม่เนี่ยเป็นนักร้องโอเปร่าดังเลยนะครับเคยฝึกกับอันโตนิโอ
อืม
ซาเยรีนี่ก็เป็นคู่แข่งของโมซาร์ทนั่นเองนะครับคือแม่นี่ก็เป็นนักร้องโอเปร่าดังเธอก็โตมาในครอบครัวนักแสดงพอโตขึ้นมาเธอก็เลยอยากเป็นนักแสดงบ้างนะครับก็ฝากฝีมือในวงการละครเวทีแต่ก็เหมือนเส้นทางของนักแสดงทุกคนก็คือพออายุมากแล้วก็เริ่มเสื่อมความนิยมนะแต่เธอเนี่ยยังติดการใช้ชีวิตหรูหราอยู่นะครับสุดท้ายเธอก็เลยมีหนี้สินนั่นเองนะครับต้องไปหยิบยืมเงินคนนู้นคนนี้สุดท้ายแล้วเนี่ยคุณแม่ก็เลยช่วยนะเดือนละ50กูเดนกูเดนนี่เป็นสกุลเงินของเยอรมันและฮอลแลนด์ในยุคก่อนนะครับเนี่ยก็ไม่มีเงินเลยเนี่ยสุดท้ายแม่ยังต้องเอาเงินมาช่วยนะครับ
ครับ
นี่คือชีวิตตอนนั้นที่ทำให้เธอผกผันต้องมายึดอาชีพการทำแชร์ลูกโซ่นั่นเอง เหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นนะครับในปี 1869 ณ เมืองมิวนิกแคว้นบาวาเรียทางตอนใต้ของเยอรมันในปัจจุบันนั่นเองนะครับ ตอนนั้นเนี่ยอาเดลเนี่ยเขาได้พบกับภรรยาของช่างทาสีบ้านผู้ยากไร้นะครับเธอได้เล่าว่าเธอเนี่ยรู้จักกับคนคนหนึ่งนะครับที่จะให้ผลตอบแทนในการลงทุนเนี่ย 10% ต่อเดือนโอ้นี่ก็เยอะมากนะ
อืม
10% นี่เหมือนเป็นตัวเลขคลาสสิกเลยนะในการหลอกให้ลงทุนนะเพราะว่าส่วนใหญ่ดอกเบี้ยจากการฝากธนาคารเนี่ยก็หลัก 1% 2% นี่คือเอาตัวเลข 10% มาล่อตั้งแต่ยุคนั้นแล้วนะ ซึ่งพอมาได้เห็นว่าผลตอบแทนเนี่ยมันตั้ง 10% เนี่ยภรรยาของช่างทาสีก็เลยไปหาเงินมาได้100กูเด้นนะครับ อย่างที่บอกคือแม่เนี่ยให้เงินเธอใช้เนี่ยเดือนละ50กูเด้นก็คือ50กูเด้นเนี่ยใช้ได้ทั้งเดือนแต่เนี่ยภรรยาของช่างทาสีผู้ยากไร้เอาเงินไปตั้ง100กูเด้นอาจจะเป็นเงินเก็บทั้งปีของพวกเขาเลยนะครับมาฝากไว้กับเธอนะสุดท้ายแล้วเนี่ยพอให้ปุ๊บเนี่ยเธอเนี่ยคืนเงินไปเลย20กูเด้นบอกว่าเนี่ยคือดอกเบี้ยของ2เดือนนะเพราะเขาสัญญาว่าเดือนละ 10% ให้มา100เขาให้ไปก่อนเลยนะ2เดือน20กูเด้นแล้วบอกว่าพอเดือนที่3เนี่ยจะให้เป็น110กูเด้นก็คือเงินต้นก็เอามาให้แถมเปอร์เซ็นต์ในเดือนที่3อีกนะฟังแค่นี้โอ้โหแค่3เดือนเนี่ยนะฝากไป100ได้มา130เนี่ยโอ้โหใครฟังก็คือแบบ ตาลุกวาวเลยนะแล้วเธอให้จริงด้วยนะวันแรกให้เลย 20% ไปก่อนเลย เธอเลยเห็นว่าเนี่ยทำแบบนี้ได้ผลนะมีคนหลงเชื่อก็เลยไปซื้อโฆษณาในหนังสือพิมพ์ที่ว่ามุชเนอร์นะครับหรือ Munich Gazette News เนี่ยเป็นหนังสือพิมพ์แนวหน้าของมิวนิก ไปประกาศเลยนะขอยืมเงินผู้ลงทุน150กูเด้นนะแล้วสัญญาว่าจะให้ผลตอบแทน 10% ภายในเวลา2เดือนไปประกาศทั่วเลยนะ ก็เป็นที่จดจำนะในกลุ่มชนชั้นแรงงานของเมืองมิวนิกนะเพราะว่าคนเหล่านี้เขากำลังมองหาแหล่งเงินทุนที่ไม่ได้อยู่ในการดูแลของชาวยิวนะอย่างชาวยิวเนี่ยเขาทำธุรกิจปล่อยเงินกู้นะซึ่งถ้าเป็นคนคริสต์เนี่ยเขาผิดหลักศาสนาแต่ยิวเนี่ยเขาไม่มีตรงนี้นะแต่คนก็ไม่อยากจะไปทำธุรกิจกับยิวไงก็เลยมองหาแหล่งเงินทุนใหม่ที่เป็นของคนคริสเตียนด้วยกันนะพอมีอย่างนี้มาก็เลยสนใจเลยนะบางคนเนี่ย ยอมขายฟาร์มตัวเองเลยครับเพื่อหวังฝากอนาคตไว้กับการลงทุนกับบอสอเดลคนนี้นะครับสุดท้ายแล้วพอเป็นที่นิยมเนี่ยเธอก็เลยตั้งธนาคารส่วนตัวขึ้นมา Spitzeder Private Bank นะครับนี่ชื่อธนาคารนะโดยสำนักงานเนี่ยไม่ใช่ที่ไหนก็คือตอนนั้นเธออาศัยอยู่ในโรงแรมก็เลยเปิดห้องเนี่ยเป็นธนาคารส่วนตัวของเธอเลยนะครับ จนสุดท้ายเนี่ยพอธุรกิจมันดีมากเธอก็เลยไปเช่าห้องเพิ่มเพราะว่าตอนหลังเนี่ยพนักงานเพิ่มขึ้นมาเป็น40คนเลยนะอย่างที่เห็นนี่นับเงินกันไม่หวัดไม่ไหวนะพอชาวบ้านเนี่ยหอบเงินมาให้เธอกันหมดเลยครับ อย่างไรก็ดีครับทีมงานที่เธอหามาเนี่ยเต็มไปด้วยบุคคลที่ไม่มีประสบการณ์ด้านการบัญชีเลยนะ เงินเนี่ยเอามาเนี่ยก็เก็บแบบลวกๆนะใส่ในกระสอบบ้างใส่ในตู้กับข้าวบ้างนะ ส่วนรายชื่อผู้ลงทุนก็มีการบันทึกเพียงชื่อแล้วก็จำนวนเงินเท่านั้นเองนะครับ และเนื่องจากลูกค้าส่วนใหญ่เนี่ยเป็นชนชั้นแรงงานไม่รู้หนังสือนะครับ ส่วนใหญ่ก็ลงชื่อด้วยการทำเครื่องหมายกากบาทนะไม่มีการเซ็นลายเซ็นแต่อย่างใดคือทำแบบลวกๆจริงๆนะฮะ ซึ่งข้อเสนอของเธอเนี่ยเรียกว่าส่งผลต่อธุรกิจธนาคารในเมืองมิวนิกอย่างมากเลยเพราะคนเนี่ยแห่ไปถอนเงินจากธนาคารจริงๆเนี่ยเอามาให้เธอนะครับเพราะว่าธนาคารจริงๆก็ดอกเบี้ยก็อย่างที่รู้มันก็ไม่เยอะเนี่ยเธอสัญญาให้ตั้ง 10% กว่าเนี่ยก็ถือว่าเป็นอะไรที่คนตาลุกวาวแต่ที่สำคัญก็คือจุดสังเกตของการทำธุรกิจแชร์ลูกโซ่อันนี้มันต่างกับปัจจุบันมากนะปัจจุบันเนี่ยเขาจะเอาตัวสินค้าอะไรมาบังหน้านะของเธอเนี่ยไม่มีอะไรเลยนะ
อืม ครับ
เธอไม่บอกด้วยซ้ำว่าเอาเงินไปลงทุนอะไรไม่มีสัญญารับประกันเงินต้นด้วยนะไม่มีอะไรเลยนะฮะแค่บอกว่าเนี่ยเดี๋ยวจะจ่ายดอกเบี้ยให้นะตามเวลาที่กำหนดนะซึ่งชาวบ้านทั่วไปเขาก็เห็นพวกมีคนได้จริงๆเนี่ยไม่ตั้งคำถามอะไรทั้งนั้นนะเอาเงินมาให้เธอใหญ่เลยนะครับไม่มีคำถามใดๆเลยซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยรายได้ที่เธอเอามาให้ลูกค้าก็ไม่ใช่อะไรก็คือรายได้จากลูกค้าใหม่ๆที่มานั่นเองนะพอมีลูกค้าใหม่มาเอาเงินมาฝากก็เอาเงินตรงนั้นนะไปจ่ายให้กับลูกค้าเก่าก็คือเป็นธุรกิจแชร์ลูกโซ่แบบเพียวๆนั่นเองนะครับนี่คือที่มานะครับ จนกระทั่ง1871ก็ผ่านไป1ปีเนี่ยธุรกิจเติบโตแล้วเธอก็เอาเงินจากลูกค้าจำนวน 54,000 กูลเด้นเนี่ยไปซื้อบ้านใหม่ไปสร้างสำนักงานจริงๆเพราะตอนนั้นเนี่ยพนักงานเพิ่มขึ้น80คนแล้วนะ แล้วก็มีการแบ่งค่านายหน้าให้พนักงานที่เป็นโบรกเกอร์เนี่ยรายละ
อืม
5-7% นะครับ แล้วก็ไปต่อยอดกิจการด้วยการปล่อยเงินกู้บ้างแล้วก็ลงทุนได้อสังหาริมทรัพย์บ้างนะครับจนรายได้เธอตอนนั้นเนี่ย 50,000 กูลเด้นต่อวันคิดดูบ้านที่เธอซื้อได้ 50,000 นะวันหนึ่งนี่ซื้อบ้านได้แล้วนะ ความมั่งคั่งในตอนนั้นทำให้เธอครอบครองทรัพย์สินเนี่ยนับล้านนะแล้วก็เป็นเจ้าของงานศิลปะอีกหลายล้านกูลเด้นเช่นเดียวกันคือถ้ายุคนั้นมี Instagram มี YouTube เนี่ยเธอคงแบบเปิดบ้านถ่ายคลิปโชว์ของสะสมเต็มไปหมดแล้วนะตอนนั้นเธอมีบ้านในมิวนิกเนี่ย17 หลังนะครับจนเนี่ยเธอได้รับการยกย่องให้เป็นสตรีที่ร่ำรวยที่สุดของแคว้นบาวาเรียในตอนนั้นเลยนะครับเนี่ยจากธุรกิจแชร์ลูกโซ่แค่2ปีนะจากคนที่แบบต้องขอยืมตังค์แม่เดือนละ50ตอนนี้กลายเป็นว่าทำเงินได้วันละ
โอ้ อือฮึ
50,000 กูลเด้นนะ เป็นผู้หญิงที่รวยที่สุดในแคว้นทางตอนใต้ของเยอรมันเลยนะครับ ต้องบอกว่าวิธีการสร้างภาพลักษณ์ของเธอเนี่ยก็เป็นอะไรที่น่าศึกษาเหมือนกันว่าทำไมคนถึงหลงเชื่อกันเยอะนะฮะ วิธีที่เธอทำให้คนรู้สึกว่าการเอาเงินมาฝากกับเธอแล้วเป็นอะไรที่วิเศษเป็นโอกาสที่หาได้ยากนะเธอมีแนวทางบอกว่า ในธนาคารของเธอเนี่ยจะไม่มีการฝากเงินจนกว่าธุรกรรมการถอนเงินเนี่ยจะเสร็จเรียบร้อยคือคนที่จะมาเอาเงินจากดอกเบี้ยเนี่ยต้องทำก่อนตั้งแต่เช้า และกว่าจะเสร็จเนี่ยกว่าคนจะสามารถเอาเงินมาฝากกับเธอได้มันเที่ยงแล้วไงทำให้คนเนี่ยต่อคิวกันยาวเหยียดเลยนะคนเดินไปเดินมาเห็นเนี่ยก็เลยรู้สึกว่าโอ้โหเนี่ย คนสนใจกันมากนะฮะคนเนี่ยสนใจกันเหลือเกินทำให้ความรู้สึกว่าคนที่มีโอกาสเอาเงินมาฝากกับเธอเนี่ยมันเป็นโอกาสที่ดีมากนะอเดลเนี่ยเขาก็ยังทราบภาพด้วยว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนที่เคร่งศาสนาภาพลักษณ์ที่คนส่วนใหญ่จะเห็นมีการแขวนไม้กางเขนอันใหญ่ไว้เลยและเธอเนี่ยก็ร่วมกิจกรรมทางศาสนากับชุมชนอย่างต่อเนื่องนะครับ
เลยครับ
นอกจากนี้ยังมีการนำเงินจากนักลงทุนที่เธอเอามาเนี่ยไปเปิดโรงทานอีก12แห่งในเมืองมิวนิกนะครับก็มีการจำหน่ายอาหารเบียร์ในราคาย่อมเยานะจนเธอได้รับการยกย่องจากชาวบ้านว่าเป็นเทพธิดาแห่งผู้ยากไร้นะครับก็อย่าลืมนะอันเนี้ยเปิดโรงทานนะดีนะครับแต่เงินที่มาเปิดเนี่ยเป็นเงินที่ชาวบ้านเขาเอามาให้นะในการลงทุนไม่ใช่เงินเธอเองนะอันนี้ต้องอย่าลืมนะครับ การที่เธอสนับสนุนกิจกรรมทางศาสนาก็ทำให้เธอได้รับการสนับสนุนจากโบสถ์คาทอลิกนะครับ ที่ช่วยดึงดูดนักลงทุนรายใหม่มากขึ้น แล้วนอกจากนี้ยังทำหน้าที่เป็นโล่ป้องกันเสียงวิจารณ์ด้านการดำเนินธุรกิจที่คลุมเครือของเธออีกทางหนึ่งด้วยนะครับนี่ก็คล้ายๆเลยนะมีการเอาศาสนามาเป็น backup ด้วยนะครับก็คล้ายๆกับเคสในปัจจุบันเช่นเดียวกันนะครับ คำถามคือแล้วที่เธอทำเนี่ยไม่ได้ถูกจับตาหรือถูกตรวจสอบอะไรเลยหรือเปล่านะคือต้องบอกว่าเหตุผลที่ธุรกิจแชร์ลูกโซ่ของเธอไม่ได้ถูกตรวจสอบจากเจ้าหน้าที่นะเพราะตอนนั้นเนี่ยในยุคนั้นมันยังไม่มีกฎหมายด้านการธนาคารและกฎระเบียบด้านการเงินออกมาบังคับใช้นะครับอันนี้คือประมาณ150ปีที่แล้วนะและที่สำคัญคือในช่วงแรกอ่ะผลตอบแทนที่เธอสัญญาไว้เธอก็ยังทำได้ตามสัญญานะครับคนเลยรู้สึกว่าไม่มีอะไรผิดปกติเนี่ยนะเพราะเงินที่ให้ไปเนี่ยก็ไม่รู้ว่าอยู่ไหนนะแต่ว่ารายได้ที่เธอสัญญาไว้เดือนละ 10% เนี่ยก็ยังให้อยู่อย่างสม่ำเสมอคนก็เลยไม่รู้สึกว่ามันผิดปกติอย่างไรนะครับอย่างไรก็ดีครับสุดท้ายต้องมีการตรวจสอบให้ได้ว่าตกลงรายได้เนี่ยมันมาจากไหนนะครับคนที่ตั้งคำถามคนแรกคราวนี้เป็นสื่อมวลชนนั่นเองนะฮะหนังสือพิมพ์มุนชเนอร์นั่นเองหรือมิวนิกเลสเตนิวก็เป็นหนังสือพิมพ์ฉบับที่เธอไปประกาศโฆษณานั่นแหละนะฮะอันนี้เป็นหนังสือพิมพ์แนวคิดเสรีนิยมของเมืองมิวนิกคือมันมีการแบ่งแนวคิดของหนังสือพิมพ์ตั้งแต่ยุคนั้นแล้วนะนี่คือแนวคิดเสรีนิยมนะ เขาก็เริ่มตีพิมพ์บทความตั้งคำถามความโปร่งใสในธุรกิจของอเดลเนี่ยตั้งแต่ปี 1870 ก็คือปีแรกๆที่มีการเปิดธุรกิจแชร์ลูกโซ่เลยนะครับ ซึ่งพอมีการตั้งคำถามจากหนังสือพิมพ์เนี่ยทางอเดลก็เลยตอบโต้ด้วยการซื้อพื้นที่โฆษณาหนังสือพิมพ์หัวหลักๆของเมืองเล่มอื่นๆนะเพื่อโต้แย้งรวมถึงก็พยายามจะซื้อโฆษณาของทางหนังสือ Munich Latest News นี้ด้วยนะฮะแต่ทางหนังสือพิมพ์มุนสเนอร์เนี่ย ปฏิเสธไม่ยอมให้พื้นที่โฆษณานะครับ แถมยังบอกปัดด้วยเพราะตอนหลังเนี่ยอเดลมาพยายามจะติดสินบนนะพยายามให้หนังสือพิมพ์เลิกรายงานข่าวเกี่ยวกับเธอ ทางหนังสือพิมพ์ก็ไม่เอาด้วยนะทางอเดลก็เลยไปหาคู่แข่งของมุนสเนอร์นะครับเป็นหนังสือพิมพ์อีกเจ้าหนึ่งชื่อว่า Volksblatt อันนี้เป็นหนังสือพิมพ์แนวคิดอนุรักษ์นิยมนะก็คือแนวคิดต่างคนละขั้วเลยแต่ว่าได้รับความนิยมพอๆกัน แต่ที่ต่างกันอีกอันหนึ่งก็คือ Volksblatt เนี่ยเป็นลูกหนี้ของอเดลพอดีนะครับแล้วก็ไม่สามารถจ่ายเงินได้ตามกำหนด ทางอเดลใช้ Volksblatt เนี่ยเป็นช่องทางในการโต้แย้งคำกล่าวอ้างของมุสเนอร์ไปโดยปริยายนั่นเองนะครับเรียกว่าใช้สื่อในการฟอกตัวนะนี่ก็เหมือนเคสในเมืองไทยเหมือนกันนะพยายามเอาสื่อมาเผยแพร่ข้อดีธุรกิจแชร์ลูกโซ่ของตัวเองนะ แล้วทีนี้อย่างที่บอกไปเธอก็ได้แรงสนับสนุนจากแวดวงทางศาสนาด้วยนะครับที่ช่วยโต้แย้งข้อวิจารณ์ของอเดลให้นะโดยบอกว่าแผนการที่บอกว่าธุรกิจของอเดลเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องเนี่ยจริงๆแล้วเป็นแผนการร้ายจากกลุ่มทุนชาวยิวนั่นเองนะครับนี่เรียกว่าที่สมคบคิดเกี่ยวชาวยิวเนี่ยมีตั้งแต่ยุคนั้นแล้วนะเขาบอกว่าชาวยิวเนี่ยพยายามจะด้อยค่าความสำเร็จของผู้หญิงทำมาหากินผู้เคร่งครัดในศาสนาคริสต์นั่นเองนะครับนี่เอาเรื่องของศาสนามานะ ซึ่งในปี 1871 เนี่ยอเดลก็ได้ควบกิจการหนังสือพิมพ์หลายเจ้าเลยนะเพราะว่าติดหนี้เธอนะครับไม่สามารถจ่ายเงินได้ตรงเวลาก็เลยเรียกว่าควบกิจการมาเป็นของตัวเองแล้วก็เปิดหนังสือพิมพ์ของตัวเองด้วยนะครับนี่เรียกว่ามีสื่ออยู่ในมือด้วยนะตอนนี้เรียกว่าเธอเนี่ยยิ่งใหญ่มากจริงในเมืองมิวนิกตอนนั้นนะ การที่มีสื่ออยู่ในมือทำให้เธอเนี่ยชื่อเสียงโด่งดังนอกเมืองมิวนิกออกไปอีกนะครับเริ่มมีลูกค้าจากเมืองต่างๆเอาเงินมาลงทุนกับเธอมากขึ้นเรื่อยๆนั่นเองนะครับแต่อย่างไรก็ดีอย่างที่บอกธุรกิจแชร์ลูกโซ่มันก็มีอายุของมันนะสุดท้ายแล้วจุดจบของเธอก็ใกล้มาถึงนะครับ เพราะว่าทางหนังสือพิมพ์มุชเนอร์เนี่ยก็ยังคงรายงานความผิดปกติธุรกิจแชร์ลูกโซ่ของเธออย่างต่อเนื่องนะครับซึ่งบทความในปี 1872 เนี่ยไม่ได้แค่ตั้งคำถามเท่านั้นเขายังมีบทความที่แนะนำให้เจ้าหน้าที่หาช่องทางในการตรวจสอบและเอาผิดธุรกิจแชร์ลูกโซ่ของเธออีกด้วยนะครับเหมือนคู่มือให้เจ้าหน้าที่ใช้ในการตรวจสอบนะครับซึ่งหลังจากมีการตีพิมพ์ออกมาครั้งนั้นเนี่ยคนเริ่มสงสัยแล้วว่าตกลงเนี่ยไอ้รายได้ทั้งหมดมันมาจากไหนเธอไม่ได้ลงทุนอะไรเลยแล้วรายได้มันมาจากไหนครับ ก็เริ่มมีคนเนี่ยไปถอนเงินมากกว่าคนเอาเงินมาฝากลงทุนแล้วตอนนี้เริ่มผิดปกติแล้วนะทางอเดลก็เลยรับมือนะด้วยการบอกว่าจะถอนเงินได้เฉพาะช่วง 6 โมงถึง 7 โมงเช้าเท่านั้นนะ และห้ามถอนเงินในวันพุธและวันเสาร์ซึ่งถ้านึกถึงธนาคารทั่วไปนะครับ และมีกฎอย่างนี้ออกมาเนี่ย สิ่งแรกเลยคนตั้งคำถามแล้วสภาพคล่องทางการเงินของธนาคารแล้วทำไมต้องมีการกำหนดด้วยนะถอนเงินเฉพาะเช้าตรู่วันพุธวันเสาร์ห้ามถอนเนี่ยคนก็เริ่มสงสัยขึ้นไปอีกนะทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็แนะนำให้ลูกค้าจำนวน 40 รายเนี่ยไปขอคำร้องต่อศาลแขวงให้ทำการตรวจสอบการทำบัญชีของธนาคารแล้วทีนี้แรงตอบโต้มาจากธนาคารคู่แข่งด้วยนะครับมีการนำลูกค้า 60 รายที่ฝากเงินไว้กับทางธนาคารของอเดลเนี่ย ไปถอนเงินที่ธนาคารวันเดียวกันเลยนะ60 คนนะครับซึ่งถ้าเป็นธนาคารทั่วไปเนี่ย ไปถอนเงิน 60 คนก็ไม่ผิดปกติอะไรนะเพราะเงินต้นยังมีอยู่แล้วไงแต่พอไปทำธุรกิจแชร์ลูกโซ่เนี่ยคน 60 คนไปถอนเงินพร้อมกันเนี่ยปรากฏว่าเงินไม่พอนะครับแค่ 60 เงินไม่พอแล้วนะสุดท้ายแล้วนำไปสู่คำสั่งปิดธนาคารของเธอในเวลาต่อมานั่นเองนะครับ ก็นำไปสู่การดำเนินคดีนะครับเนี่ยก็เป็นภาพการดำเนินคดีในครั้งนั้นนะมีการสเก็ตภาพเอาไว้นะครับเขาบอกว่าในช่วงที่ธนาคารของเธอเนี่ยดำเนินการนะครับมีลูกค้ากว่า 32,000 รายถูกหลอกให้ลงทุนนะฮะ มูลค่าความเสียหายเนี่ย38 ล้านกูเดนนะครับ หรือคิดเป็นเงินปัจจุบันปีเนี้ย2024 ก็คือ500 ล้านยูโรนะครับ ตีเป็นเงินไทยก็คือ 18,000 ล้านบาทนั่นเองนะ4 ปีเนี่ยที่ดำเนินการเนี่ย สร้างความเสียหายเป็นหลัก 18,000 ล้านนะครับ ก็เลยมีการอายัดทรัพย์ของอเดลนั่นเองนะครับแต่ปรากฏว่าทรัพย์สินที่เธอมีตอนนั้นเนี่ยพอมาแปลเป็นเงินที่จะไปชดใช้ค่าเสียหาย มีแค่ 15% เท่านั้นเองนะครับไม่พอนะฮะพอคนที่ลงทุนไปรู้ว่าเงินที่ได้คืนมาเนี่ยมันแค่ 15% นะหลายคนก็เรียกว่าเสียใจเงินเก็บทั้งชีวิตอ่ะส่วนใหญ่ก็เป็นคนชนชั้นกรรมาชีพด้วยนะครับก็เรียกว่ามีข่าวคนฆ่าตัวตายจากเหตุการณ์ครั้งนั้นออกมาด้วยนะเรียกว่ารับไม่ได้นะเงินเก็บทั้งชีวิตหายไปในพริบตานะครับ ซึ่งตัวอเดลเนี่ยก็ถูกตั้งข้อหานะครับล้มเหลวในการดูแลบัญชีลูกค้าธนาคารยักยอกเงินลูกค้าแล้วก็ใช้จ่ายฟุ่มเฟือยเกินควรนะครับตัดสินจำคุก3 ปี 10 เดือน ในข้อหาล้มละลายจากการทุจริตเดือนกรกฎาคมปี 1873 แต่เธอเนี่ยไม่ถูกดำเนินคดีฐานฉ้อโกงนะครับเนื่องจากก่อนที่ลูกค้าจะเอาเงินมาให้เนี่ยเธอพูดอย่างชัดเจนนะไม่รับประกันเงินต้นและไม่ได้บอกด้วยเอาเงินไปลงทุนอะไรนะครับอันเนี้ยมันเลยไม่ตรงกับคำจำกัดความเรื่องคดีฉ้อโกงในกฎหมายในขณะนั้นเป็นเหตุบรรเทาโทษให้เธอนั่นเองเหมือนว่าคนเชื่อเองอ่ะเพราะเธอก็บอกอยู่แล้วไม่รับประกันเงินต้นนะ ซึ่งสุดท้ายเนี่ยติดคุกไป3 ปีนะครับเธอก็ได้รับอิสรภาพในเดือนกันยายนปี 1876 นะครับ แต่แค่3 ปีที่เธออยู่ในคุกเนี่ยเธอก็มีอาการป่วยนะเป็นอัมพาตครึ่งซีกนะไม่สามารถเดินขึ้นลงบันไดด้วยตัวเองนะครับ พอออกมาเนี่ยคนที่เคยได้รับประโยชน์จากเธอก็ต่างกันพาทอดทิ้งเธอนะครับ หนังสือพิมพ์ที่เคยตีข่าวปกป้องเธอเนี่ยก็หันมาหากินด้วยการเอาเรื่องธุรกิจของเธอมาเปิดโปงนั่นเอง เธอก็พยายามจะคืนวงการละครเวทีนะครับแต่ก็ล้มเหลวนะครับ แฟนละครในเมืองฮัมบูร์กเนี่ยก็โหไม่ต้อนรับเธอนะส่วนตอนเดินทางจะไปแสดงในเมืองเบอร์ลินเนี่ยทางตำรวจก็ห้ามไม่ให้เธอขึ้นแสดงนะแล้วก็ขับเธอออกจากเมืองด้วย เห็นว่าอยู่ในเยอรมันคงไม่ได้แล้วจะย้ายไปอยู่ประเทศออสเตรียเป็นประเทศข้างเคียงก็ล้มเหลวอีกเพราะว่าตำรวจที่นั่นก็ห้ามไม่ให้เธอติดต่อกับผู้กำกับการแสดงของที่นั่นด้วยนะ สุดท้ายแล้วเธอก็ตัดสินใจเปลี่ยนชื่อไปนะ กลับไปทำธุรกิจล่อลวงนักลงทุนแบบอื่นๆนะนำไปสู่การถูกจับกุมอีกหลายครั้งนะ สุดท้ายแล้วชีวิตเธอก็อยู่ได้ด้วยเงินช่วยเหลือจากเพื่อนเท่าที่มีอยู่แล้วก็เงิน50กูเดนที่แม่เธอโอนให้ทุกเดือนเนี่ยตั้งแต่ตอนนั้นเนี่ยทุกวันนี้ก็ยังโอนให้อยู่นะคือแม่เนี่ยเสียชีวิตตั้งแต่10 ปีก่อนนั้นแต่ว่าเงินที่สัญญาจะให้เดือนละ50กูเดนเนี่ยก็ยังให้อยู่นะครับ สุดท้ายแล้วนะเจ้าแม่แชร์ลูกโซ่แห่งเมืองมิวนิกจากโลกไปในปี 1895 ในวัย 63 ปีจากโรคหัวใจนั่นเองนะครับ แล้วร่างเธอก็ถูกนำมาฝังในสุสานของครอบครัวในเมืองมิวนิกเนี่ยแต่ภายหลังสมาชิกในครอบครัวทำการเปลี่ยนชื่อบนป้ายหลุมศพนั่นเองนะครับเปลี่ยนเป็นอาเดลชมิดในเวลาต่อมาก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าเปลี่ยนทำไมนะแต่ก็อย่างที่เข้าใจได้นะครับว่าการที่มีใครสักคนในครอบครัวเนี่ยเป็นผู้ก่อคดีแชร์ลูกโซ่เนี่ยมันเป็นอะไรที่สร้างความเสื่อมเสียอย่างมากนะ เรียกว่าคนไปไหนมาไหนก็ถ้ารู้ว่าเป็นญาติกันเนี่ยก็ถูกจ้องแล้วว่าเป็นพวกเดียวกันหรือเปล่านะ ก็อาจจะเป็นความกดดันเขาเลยไปเปลี่ยนชื่อที่หลุมศพเลยนะครับ ซึ่งต้องบอกเลยว่าสิ่งที่เธอทำเอาไว้ตอนนั้นเนี่ยมันไม่ได้จบลงแค่ในเมืองมิวนิกนะ เขาไปตรวจสอบด้วยนะเมื่อปี 1874 คือช่วงที่เธอถูกจำคุกเนี่ย มันเกิดคดีแชร์ลูกโซ่ขึ้นในกรุงเวียนนาประเทศออสเตรียนะก็คือ เมืองใกล้ๆกันนั่นแหละนะฮะซึ่งมันไม่ใช่ฝีมือของอเดลแน่นอนเพราะตอนนั้นเธออยู่ในคุกนะปรากฏว่าคนต้มตุ๋นเนี่ยก็เป็นคนประเทศออสเตรียเนี่ยแหละกลายเป็นว่าสิ่งที่เธอทำไว้ในเมืองมิวนิกมีคนเอารูปแบบการทำธุรกิจแบบนี้แชร์ลูกโซ่ไปทำต่อในที่อื่นๆหลังจากนั้นเป็นต้นมานะเขาก็คาดว่าเนี่ยได้แรงบันดาลใจมาจากอเดลนั่นเองนะครับซึ่งหนังสือพิมพ์ในยุคนั้นเอง Harper Weekly หนังสือพิมพ์ของสหรัฐเนี่ยเขาก็ตั้งชื่อว่าการทำแชร์ลูกโซ่แบบเนี้ยเรียกว่า Spitzeder Swindle มันก็คือตั้งตามชื่อเธอเลยเรียกว่าเป็นมรดกการทำธุรกิจแชร์ลูกโซ่ที่ทำให้โลกได้รู้จักเป็นครั้งแรกในเยอรมันนั่นเองนะแต่ถ้าถามว่าทุกวันนี้ ธุรกิจแชร์ลูกโซ่ในภาษาอังกฤษคนเรียกว่าอะไร ไม่เกี่ยวกับชื่อเธอนะครับไปเกี่ยวกับอีกคนหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นชาวยุโรปเหมือนกันแต่เอาธุรกิจเนี้ยไปเผยแพร่ในสหรัฐก็คือ ชาลพอนซี่นั่นเองหรือว่าเป็นเจ้าลัทธิแชร์ลูกโซ่ทำให้ชาวอเมริกันได้รู้จักการทำธุรกิจฉ้อโกงแบบนี้นั่นเองนะครับ